สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของคุณเปลวสีเงินครับเขียนบทความลงเว็บไซต์หนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชื่อเรื่องว่าวังวนคนตกเก้าอี้ ตอนนี้ไม่แค่ไทยเรา หากแต่ทุกหย่อมหญ้าในโลกหนักกันทั้งนั้น ทั้งภาวะการโลกผันแปรทางธรรมชาติที่เรียกว่า climate change ทั้งภาวะการเศรษฐกิจและสังคมโลกเปลี่ยนถ่ายยุค ทั้งภาวะการขัดแย้งการเมืองโลกสู่การบู๊ล้างผลาญที่เรียกว่าสงครามโลก และทั้งภาวะการโรคระบาดที่แพร่ซ่านไปทั่วทั้งโลกแต่ละประเทศไม่ว่าเล็กใหญ่ล้วนย่อยยับอัปราเป็นโรคล้างโลกแท้จริงไร้ผู้ต่อต้านถึงณวินาทีนี้ แต่ละบ้านเมืองก็ส่วนเขาแต่ในส่วนของบ้านเราเมืองไทยเราล่ะถึงวันนี้แล้วพวกเราทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดอะไรดีๆขึ้นมาบ้างล่ะครับ เราเหนื่อยเราหนักเราท้อเราอดทนเรากัดฟันสู้ที่หมดแรงสู้ก็ล้มพับดับสูญไปส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ยังหยัดอยู่ โลกาและปัญหาสังคมที่โถมทับเข้ามาชนิดไม่รู้ว่าฝนจะซาฟ้าจะสางเมื่อไหร่ ในภาวะประเทศนี้เปรียบเสมือนเรือลำหนึ่งบรรทุก ยี่สิบห้า ล้านคนลอยไปในมหาสมุทรตลอด หกเจ็ด ปีไม่เคยว่างเว้นต่อการฟันฝ่า มรสุมเศรษฐกิจมรสุมการเมืองภายในภายนอกมรสุมยุแย่แยกประเทศมรสุมทางความยากจนของผู้คนระดับล่างมรสุมทางโรคระบาดแล้วก็อีกมากมาย ในขณะที่กัปตันประคับประคองนำเรือฝ่ามรสุมแต่ละลูกมาได้ตลอดแต่ก็มีคนในเรือฝ่ายหนึ่งนั่งกินนอนกินเสบียงในเรือสบายบอกว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย ไม่มีหน้าที่ช่วยจ้ำพายไม่มีหน้าที่ช่วยกันนำเรือฟันฝ่าแต่มีหน้าที่จะเจาะท้องเรือเอาตีนราน้ำยุแยงปลุกปั่นคนในเรือให้ฆ่ากัปตันชิงเรือชิงอำนาจคลองเรือ ล่มชาติล้มสถาบันเปลี่ยนราชอาณาจักรไทยไปเป็นสาธารณรัฐล้มกษัตริย์สถาปนาประธานาธิบดีเป็นประมุขแทนนั่นคือภารกิจและหน้าที่ของพวกเขาฝ่ายประชาธิปไตย ผมก็ได้แต่นั่งมองตาเป็นความเป็นไปและคิดต่อว่าสมมุติเปลี่ยนตัวกัปตันเรือท่ามกลางมรสุมคลุ้มคลั่งที่ยังไม่คลายขณะนี้จากนายกประยุทธ์ไปเป็นคนอื่นจะเป็นใครก็แล้วแต่อะไรจะเกิดขึ้น อะไรในที่นี้หมายถึงเมื่อเปลี่ยนตัวกัปตันแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นทันใดมรสุมจะหมดไปทุกคนในเรือจะสุขสบายหายยากหายจนปัญหาเฉพาะหน้านั้นทั้งเศรษฐกิจสังคมโรคระบาดกัปตันใหม่จะแก้ไขได้ดีขึ้นทันตากับ ตันประยุทธ์ที่นำทิศนำทางรอดมา หกเจ็ด ปีอย่างนั้นใช่ไหมหรือเอาแค่ใช้การเมืองสมคบล่มชาติล้มสถาบันทำให้สะใจกูได้อำนาจก่อนแค่นั้นก็บรรลุแล้ว เรื่องอนาคตประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนเป็นเรื่องของพวกโง่ไม่รู้จักเข็ดต้องเช็ดน้ำตาฟังนิทานสัมภเวสีเรื่องคนตาบอดไม่กลัวเสือกันเอาเองจนกว่าตาจะสว่าง นายกประยุทธ์ไม่ใช่ผู้วิเศษไม่ใช่ผู้บันดลบันดาลก็จริงแต่ในความเป็นจริงสมมุตินายกประยุทธ์ละมือจากพวงมาลัยเรือกลางมรสุมขณะนี้รัฐบาลยังอยู่แต่เรือไร้หางเสือทันที คือไม่มีคนคุมทิศทางเรือคนสั่งการในเรือเรือจะเทงเต้งหันรีหันขวางสุดแต่ทิศทางมรสุมกระหน่ำจะกระชากลากพาไปทางไหน ภาวะนั้นใช่ว่าใครก็ได้ให้มาทำหน้าที่เป็นกัปตันคุมหางเสือนำทิศทางเรือได้ตามขั้นตอนกฎหมายและกระบวนการระบบรัฐสภามันต้องใช้เวลาซึ่งใครก็กำหนดไม่ได้ว่ากี่วันกี่เดือนกว่าแต่ละพรรคจะฆ่าแกงกันลงตัวถึงขั้นตอนได้เลือกนายกคนใหม่แทนพลเอกประยุทธ์และยังบอกไม่ได้ด้วยว่ารัฐสภาจะเลือกใคร ถามว่าผู้คนหกสิบห้าล้านในเรือ ประเทศที่เคว้งคว้างระหว่างนั้นจะยังมีชีวิตชีวิตรอดอยู่ได้หรือ ไม่จมคว่ำไปกับเรือที่ถูกมรสุมซัดกระแทกแตกพินาศไปหมดสิ้นก่อนแล้วหรือด้วยความเป็นจริงต้องเป็นเช่นนี้ นักการเมืองทั้งหลายเพื่อเห็นแก่ประเทศชาติและประชาชนสู่เจ้าผู้มีลมหายใจเปลืองเปล่าไปวันๆในภาวะวิกฤตรอบด้านเช่นนี้ขอจงอดทนอดกลั้นต่อความริษยาอาฆาตอดทนอดกลั้นต่อความอยากกระสันในอำนาจชิงเมืองไว้ก่อนเถิดมือไม่พายไม่เป็นไรฝ่ายประชาธิปไตยผู้ประเสริฐทั้งหลายเอ๋ยขอจงอย่าเอาราง เอาหางราน้ำเลย พฤติการพวกท่านสร้างความอัปยศอดสูให้รัฐสภาอย่างไม่น่าให้อภัยเหลือล้น อันสัปปายะสภาสถานนั่นประหนึ่งพานทองแต่เหล่าท่านสามปีมานี้ทำให้พานทองนั้นเป็นที่กกไข่ของสัตว์พันเหี้ยพันตะกวดช่างหน้าอดสูล้มนายกเมื่ออยากล้มก็เดินตามกลไกประชาธิปไตยระบบรัฐสภาไปไม่มีใครว่าแต่อย่าเที่ยวฟาดหางเปะปะน่ารำคาญคุยนักคุยหนาตอนนี้บรรจุกระสุนเต็มรังเพลิงรอแค่ลั่นไกโป้งนายกประยุทธ์ก็หงายท้องตกเก้าอี้ยี่สิบสองพฤษภา สภาเปิดปุ๊บยื่นไม่ไว้วางใจปั๊บนั่นนะนั่นตามรัฐธรรมนูญก็ว่าไปแต่ก่อนจะโม้ซ้ำซากให้เหม็นขี้ฟันแหกตาดูตัวเลขนี้ก่อนเมื่อศุกร์ที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์รัฐสภาโหวตร่างพรบว่าด้วยพรรคการเมืองหกฉบับคือทั้งสองฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านก็ดูสิเสียงส่วนใหญ่เอาของใครและของใครถูกเขี่ยทิ้งร่างคณะรัฐมนตรีเห็นด้วยห้าร้อยเก้าสิบแปดไม่เห็นด้วยสิบเอ็ดงดออกเสียงสิบสี่เท่ากับเสียงเห็นด้วยกับรัฐบาลเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภารับไปสู่ขั้นตอนแปรยติในวาระสอง ร่างพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาประชาชาติเห็นด้วยสองร้อยเจ็ดไม่เห็นด้วยสามร้อยเจ็ดสิบห้างดออกเสียงสามสิบเจ็ดเท่ากับเสียงเห็นด้วยไม่ถึงกึ่งหนึ่งก็ตกไป ร่างชลน่านสีแก้วหัวหน้าเพื่อไทยเห็นด้วยสองร้อยยี่สิบเอ็ดไม่เห็นด้วยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดงดออกเสียงสามสิบไม่ลงคะแนนหนึ่ง นี่เหมือนกันโหวตรับไม่ถึงครึ่งก็ต้องเก็บร่างนี้มีเนื้อหาแก้มาตรายี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้าที่ห้ามคนนอกเข้ามาครอบงำพรรค เป็นให้เข้ามาบัญชาการสั่งการในพรรคนั้น เป็นกระดาษเช็ดตูดในพรรคต่อไปก็พิลึกดีเขาเลิกทาสมาตั้งนานแต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยกลับโหยหาการเป็นทาสเขียนกฎหมายขอติดปลอกคอ อี เอ็ม ร่างนายวิเชียรชวลิตพลังประชารัฐเห็นด้วย ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไม่เห็นด้วย สิบเก้า งดออกเสียง ยี่สิบหก รัฐสภารับร่างพรรครัฐบาลไปสู่วาระสองร่างนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเห็นด้วย สองร้อยห้า ไม่เห็นด้วย สามร้อยสิบแปด สามร้อยแปดสิบเอ็ด งดออกเสียง สามสิบสี่ ไม่ลงคะแนนหนึ่งถูกเขี่ยตกใต้ถุนไปร่างนายอนันต์ผลอำนวยพรรคพลังประชารัฐเห็นด้วย สี่ร้อยแปด ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ งดออกเสียง ยี่สิบแปด ไม่ลงคะแนนหนึ่งเห็นด้วยเกินกึ่งหนึ่งรับไปพิจารณาวาระสองเช่นกัน ก็เห็นชัดที่ว่าเสียงฝ่ายรัฐบาลงอนแง่นไม่เป็นเอกภาพโหวตเมื่อไหร่นายกไปเมื่อนั้นเอาเข้าจริงเสียงรัฐสภาผนึกเกินครึ่งทั้งนั้นตรงกันข้ามฝ่ายค้านที่กระเฮี้ยนกระหือรือตวัดหางป้าบป้าบป้าบ คะแนนคว่ำประยุทธ์จะไหลมาเอาเข้าจริงหงายท้องร้องเอ๋งนี่แสดงว่าพรรคร่วมรัฐบาลคุยกันเรื่องยุทธศาสตร์การเมืองว่าด้วยการเลือกตั้งสรุปลงตัวแล้วที่จะเอานายกตกเก้าอี้ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจปลายพฤษภาดูท่าแล้วก็ฝ่ายประชาธิปไตยนั่นแหละหัวห้อยหางชี้ตกเก้าอี้ซะเอง นี่ครับนี่เป็นสิ่งที่ คุณเปลวสีเงินนั้นเขียนเอาไว้เนี่ยครับในเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขียนทิ้งท้ายทิ้งทวนในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมก็พิจารณาจากที่คุณเปลวสีเงินนั้นได้เขียนเอาไว้เนี่ยครับว่าเป็นไปอย่างที่คุณเปลวว่าหรือไม่อย่างไรวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งอยากจะล่มชาติล้มสถาบันนะครับก็มือไม่พายเอาเท้าราน้ำอ้างว่าตัวเองนั้นเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้วก็คอยถาโถมใส่รัฐบาลถาโถมใส่บ้านใส่เมืองไม่ได้สนใจว่าบ้านเมืองนั้นจะเกิดอะไรนะครับแต่ว่าขอเพียงแต่ว่าผลประโยชน์นั้นได้ตกเข้าตัวเข้าพวกของตัวเองเป็นนั้นก็พอดังนั้นเนี่ยสถานการณ์แบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเรายังจะปล่อยให้บรรดานักการเมืองเหล่านี้เดินหน้าในการล้มชาติล้มสถาบันแบบนี้อย่างไรกันเลือกตั้งใหม่คราวหน้าคุณผู้ชมก็ต้องพิจารณากันให้ดีว่าจะเอาใครมาเป็นตัวแทนของพวกเราไม่อย่างนั้นเนี่ยครับเราก็จะเจออย่างที่เห็นนะครับสภาทุกวันนี้เหมือนที่คุณเปลวสีเงินนะครับเป็นที่กกไข่ของสัตว์บางชนิดไปเสียแล้วเพราะว่าไม่ได้ทำหน้าที่มีแต่เข้าไปแล้วก็หาเรื่องหาราวประโยชน์ของชาติประโยชน์ของประชาชนคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจสนใจอยู่แต่ประโยชน์ของตัวเองทั้งสิ้นครับ